สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็วันนี้เรามาพบกันนะครับช่วงเย็นนะครับคลิปแรกของเย็นวันนี้นะครับล้อตัวนี้นะครับพอดีเรามีมานะครับชุดใหม่นะครับผมก็เอามาไลฟ์นะครับตัวนี้ใส่อยู่กับยาง Bridgestone ตัว Dueler เอช พี นะครับสเปคสองสองห้า ห้าห้าสิบแปด นะครับล้อตัวนี้นี่ผมตั้งใจเอาไปใส่กับรถ Honda เอช อาร์ วี ตัวใหม่ นะครับพูดง่ายก็คือมีลูกค้าท่านหนึ่งก็มาจำจองผมไว้แล้วแหละนะครับแต่ไหนๆก็สินค้ามาแล้วก็เลยเอามาแล้วให้ดูเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจ นะครับอยากได้แบบนี้ก็ทักมาได้นะนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้ของ New Honda CRV G หก นะครับลูกค้ากำลังรอรับรถเป็นรถสี ออกสีน้ำเงินเข้มถ้าผมจะไม่ผิดนะครับหรือเขาเรียกกันน่าจะเป็นสีกรมนะครับก็คือสีน้ำเงินเข้ม นะครับจะเอาล้อตัวนี้ไปใส่ นะครับยางตัวนี้ Bridgestone Dueler เอช พี เนี่ยตัวนี้เป็นยางที่หายากนะในเมืองไทยนะครับเพราะส่วนใหญ่จะเป็นตัว เอช ที นะครับซะมากกว่าอันนี้ เอช พี นะครับก็คือ High Performance นะครับก็คือประสิทธิภาพสูง นะครับยางต่อเส้นถ้าเบิกใหม่ก็เส้นหนึ่งหลักหมื่น นะครับสี่เส้นต้องมีสี่หมื่นนะครับชุดนี้ผมขายให้ในราคาประทับใจเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้ นะครับมีตา Honda Motor อยู่ นะครับล้อแท้นะอ่าล้อแท้เลยนะครับเป็นขอบสิบแปดนะครับกว้างเจ็ดนิ้วครึ่ง นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบ นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบนะนะครับก็เป็นล้อเรียกได้ว่าใหม่ๆเลยนะครับผลิตเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับปียี่สิบสาม นะครับ พี่โตหน่อยนะครับผมพอดีล้อมันหนักนิดนึงอ่านะครับสวยงามนะ นะครับล้อตัวนี้นะครับสเปครูน็อตนะครับเป็นสเปค ห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับคุณสามารถเอาไปใส่ ซี วี จี ห้า ได้ นะครับเอาใส่ ซี วี จี ห้า ได้เลยนะครับลายนี่ถือได้ว่าถ้าถามผมก็คือสวยนะ นะครับก้านไม่ใหญ่นะครับโชว์เบรกได้เลยถ้าเปลี่ยนเบรกนี่คือใส่กรณีเข้าเลย นะครับสนใจทักมาได้นะยกชุดราคาไม่แพงนะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนเลย นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะนะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ